เฮ้ยเพื่อนเมื่อไหร่จะเจอทางออกสักทีวะไอ้รอด ข้าก็ไม่รู้เว้ย ก็เดินมาด้วยกันในสามคนนะ ข้าจะรู้ไหมว่าทางออกอยู่ไหนอะข้าเสียวสลังแวบๆเลยว่าทั้งหนาวทั้งมืดก็เหนื่อย
โอ้ยหิวก็หิวเหนื่อย
โอ้ยหิวว่ะจริงด้วยว่ะข้าก็หิว ถ้าข้าเจอช้างนะข้ากินช้างนี่ทั้งตัวเลยนะตอนเนี้ยข้าหิวมากๆเลยเว้ย เฮ้ยเพื่อน นั้นมันอะไรวะนะที่อยู่บนกำแพงอะเพื่อน นั่นมันฮิปโปหรือจระเข้วะเพื่อน ไอ้กิ้วดูดิ สัญลักษณ์แบบนี้ เหมือนข้าเคยเห็นที่ไหนมาก่อนแต่ข้านึกไม่ออกว่ะ เฮ้ยข้างบนน่ะมันมีตัวอะไรอยู่วะเฮ้ยดูดิเฮ้ยกลัวว่ะตัวอะไรมันจับกินให้หมดเลยฮึไอ้รอดแกเขาโพสไปตัวมัน อือลึดตึดเหมือนเสื้อเลยวะเฮ้ย โอ้ยเจ็บปวดหัวกูหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้ก้อนหยุดก่อน
เสียงใคร
แกบังอาจมากัดหัวข้า แกต้องเจอดีแน่เอามัดไปกินไป เฮ้ยโอ้ยเจ็บปวดโอ้ยโอ้ยแก้มกูโอ้ยปวดหมดแล้วโอ้ย เอ้าไอ้ก้อนแกมาอยู่ดีได้ไงวะ ฮะ ข้าหาแกสะท้วเลยเนี่ย เอ้ากิวเองเหรอ ก็ข้านะวันนั้นนะข้าออกมาเที่ยวและโดนไอ้ปีศาจงูเกงกองจับมาขังไว้ที่นี้ห้วยข้านี่ทั้งหนาวทั้งกลัวหิวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อยข้ายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่วันนั้นถึงบัดนี้แต่เอ๊ะเขตอาคมที่มันปักไว้มันหายไป ข้าก็เลยหลุดออกมาได้นี่แหละอ๋อไอ้งูเกงกองเลอมันโดนข้าจัดการไปแล้วเว้ย ว่าแต่แกรู้หรือเปล่าว่า ไอ้รอยบนกำแพงอะมันแปลว่าอะไรวะข้าก็อยากรู้เหมือนกันไอ้กอนมันแปลว่าอะไรวะ ก็ไอ้สัญลักษณ์ที่มันเป็นรูป มือนั่นนะความจริงมันไม่ใช่มือนะข้าว่ายังไงก็มือมันมือชัดๆเลยนะคะเห็นอยู่เนี่ย พวกแกลองมองกลับหัวดูสิว่ามันเป็นรูปอะไร รูปต้นไม้หรือเปล่าเออใช่ใช่มันรูปต้นไม้นี่ว่า พวกแกลองมองกำแพงดิ มันมีสัญลักษณ์อยู่ดินน้ำลมและไฟถ้าเอามารวมกันมันก็คือต้นไม้แห่งความกลัว เอาแล้วไอ้ห้าสิบสามมันแปลว่าอะไรวะไอ้กอน แปลว่าอะไรข้าก็ไม่รู้ว่าข้าคิดไม่ออกว่ะงงว่ะ ข้ารู้ว่าห้าสิบสามแปลว่าอะไร เอ๊ะ เอ็งรู้เหรอวะไอ้กิ้วข้าเคยอ่านเจอในตำราของพ่อข้า เมื่อครั้งที่ข้ายังเด็กตำราอะไรวะไอ้กิ้ว ตำราวิชาชุดยอดเว้ยแต่ว่าหน้าห้าสิบสามมันบอกว่าการที่จะได้เคล็ดลับวิชา มันก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของเรา แข็งแกร่งแค่ไหนแล้วมันยังไงต่อวะไอ้กิ้ว หน้าห้าสิบสามมันเขียนว่า ถ้าอยากได้พลังอันยิ่งใหญ่ เราก็ต้องไป เกาะมังกร ฮะเกาะมังกรเหรอแล้วมันอยู่ไหนวะ มันก็คงจะหมายถึง ผนึกพลัง ที่พวกเราตามหา นั่นเอง เกาะอะไรค้าไม่สน ถ้าที่นั่นมีของกิน พวกเราก็ไปลุยกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กิวไอ้กอนไอ้รอดแล้วพวกเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงจริงด้วยไอ้กัสเราจะขึ้นไปยังไงเนี่ยเราอยู่ข้างล่างอะลึกก็ลึกหนาวก็หนาว เดี๋ยวข้าพาพวกเจ้าขึ้นไปเอง